สวัสดีครับ วันนี้ทองพูนมารายงานบนบ้านครับ วันนี้มานั่งรายงานอยู่ข้างบนนะคะ ชั้นบน นั่งส่องอะไรลูกวายเมื่อคืนนอนไม่พอเหรอ ฮะ เมื่อคืนนอนไม่พอเหรอลูกเดี๋ยวนี้เวลานอนแม่กิ่งให้นอนกับลูกน้องที่ห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ นั่งส่องนกเหรอครับลูก ทองพูนนั่งส่องนกครับเช้ามาก็เข้ามาในบ้านเล่นกับพี่ๆน้องๆครับ ก็จะมีสลับสับเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนอื่นๆทำอะไรกันอยู่วันนี้อู้ยตะมุตะมิ คนสวย ทองอุไรนะคะเอ้ยทองอัมภัยนะคะ นอนแต่งตัวสบายชิวๆอะตุนตูนล่ะลูก ฮะ ตุนตูนคนสวยล่ะคะ แต่ละคนตะมุตะมิเพิ่งเอาออกจากห้องค่ะ ป้าเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันดีกว่า นะคะ แต่เร็วตามแม่มา วิ่งแซงนำแม่ลงไปแล้วนะคะแต่ละคนแต่ละคน ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วนำทางนำทางชตูนนำทางทองพูนนำทาง โอ้ยแต่ละคนลงมาข้างล่างก็เนี่ยค่ะนั่งรอแม่ เต็มไปหมดเหมือนเดิม ยัวเยียยัวเยีย ให้ดูบรรยากาศจริงภาพจริงกับความเป็นอยู่ของลูกๆบ้านนี้กันนะคะในแต่ละวันแต่ละวันเนาะ เนี่ยแต่ละคน ตามแม่ลงมาอาน้ำชัยครับ ชุดหล่อของแม่ครับ กินยาแล้วนะครับ ป้อนยาไปแล้วนะคะน้ำชัย แต่ละคนก็เนี่ยค่ะตะมุตะมิ ปุยมุยปุยมุย ส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ พ่อพ่อแม่พักผ่อนอยู่กับบ้านกันไหมครับใช่ไหมลูกถ้าพักผ่อนอยู่กับบ้านก็ดูคลิปพวกหนูได้นะครับ เป็นการผ่อนคลายคลายเครียดครับ พวกหนูมีแต่เรื่อง <laughs> โอ้ยเนาะแม่กิ่งพวกหนูมีแต่เรื่องเบาๆชิวๆให้ดูครับ กินก้านตำแยแมว แห้งแล้วแต่ก็ยังกินได้นะคะไว้ให้เขาแทะได้ อ่ะทองหยดทำอะไรลูก นอนเกือกกิ้งคนสวย เกือกกิ้งเกือกกิ้ง อาสายลม สายลมจะโชว์ลู่วิ่งไหมลูก ฮะ โชว์เล่นลู่วิ่งให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูหน่อยเร็ววันนี้เร็ว โชว์หน่อยไหมครับ สักหน่อยนะ นะ โชว์สักหน่อยนะลูก เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าเขาจะโชว์ไหม เพราะว่าตอนนี้มีคนเนี้ยที่ชอบเล่นที่สุดสำหรับลู่วิ่ง ส่วนสองคนนี้นั่งมองหน้าบ้าน มองใครอยู่หน้าบ้านมองบุญช่วยนะคะ สองเสือของเรา จ้องใหญ่เลย บุญช่วยอยู่หน้าบ้านคนเดียว เอาไง จะขึ้นหรือไม่ขึ้น <laughs> เห็นจะๆเลยนะช้านำชัยแกล้งน้อง นอนอยู่ดีๆกระโดดจึ๊กแม่ก็นึกว่าจะกระโดดจึ๊กไปทำอะไร กระโดดจึ๊กไปแกล้งน้องนะคะ โอ้ยเนาะ รับเล็บแม้กระทั่งพัดลมแม่ ฮะ ทำไมไม่ไปรับที่รับเล็บอะลูกทั้งถูทั้งรับ เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรเนาะ รับมันไปหมด เดี๋ยววันนี้แม่จะเอาที่รับเล็บมาให้ลูกเอามาให้ก็ใช้ได้ไม่กี่วันนะคะ ฉี่ใส่กันหมดเหมือนเดิม ค่อยๆย่องลูกค่อยๆย่องจะย่องไปไหน ย่องไปไหนย่องไปไหน จะย่องมาหาแม่หาแม่ให้แม่ทำอะไรให้หันหลังมา ให้แม่ลูบหลังให้นะคะเนี่ยเขาเห็นแม่นั่งเขาจะทำอย่างเงี้ยสตูนตอนนี้ชักติดแล้วค่ะ ติดแต่การที่ให้แม่ลูบหลังให้ หวีขนให้ เวลาเขาให้แม่หวีขนให้อ่ะนางจะนอนเมบ นอนเมบลงแบบเนี้ยเนี่ยท่านอนของเขา เนี่ยแม่จะใช้ตัวนี้หวีให้เขานะคะ นี่เป็นหวีตัวนี้มันจะนิ่มๆเนาะ แล้วก็เป็นไอน้ำได้ด้วย เขาจะชอบมากสตูล เนี่ย ท่านอนเมบของนางเอ็นดู เอ็นดูกับท่านอนเมบของเขา ไหนแม่หวีให้นอนลงดีๆนอนลงดีๆสตูลนอนลงดีๆค่ะลูก หนูชอบค่ะ มันจะไม่แข็งกระด้างนะคะสำหรับหวีตัวนี้ มันจะเป็นนุ่มๆเป็นยางค่ะมันเป็นยางเนาะ แต่มันจะไม่เหมือนกับอีกแบบนึง ให้แม่ถ่ายคลิปก่อนได้ไหมลูก แม่ถ่ายคลิปก่อน แม่ถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้โอเคไหมจุนตูน โอเคไหมคะ นะคะหนูไปส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ก่อนลูก นี่ดูอย่างพี่ทองจันทร์สิน่ะ พี่ทองมั่นสิเนี่ย โอ้วันนี้แม่ก็เป็นอะไรไม่รู้วันนี้แม่ก็พูดผิดพูดถูกนะคะ สงสัยจะสมองเริ่ม error ยังไม่ค่อยได้กินข้าวเช้าเนาะ ส่วนคนนี้ก็เนี่ยเกือกกิ้งไปเกือกกิ้งมาไม่สนใครเลย โอ้ยมีความสุขมากมายสาวน้อยผางพุ่มของแม่กิ่งทองหยดนะคะ ทองหยด เอ๊ะอย่าเกเรกันลูก อย่าเกเรกัน อย่าเกเรกันอะตังตังทำไมอะลูก น้ำพาอยู่ในกรงค่ะแต่กรงเราไม่ได้ปิดนะคะ เพราะว่าตอนช่วงนี้แม่สายลุงมายึดที่นอนของเขา แม่สายลุงมายึดมุมนี้ค่ะนำพาเขาก็เลยหนีมาอยู่ในกรง ลงมาจากข้างบนก็จะมาอยู่เงี้ยค่ะ ดูสตัง สตังก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน แล้วใครเข้าไปอีกน่ะใครเข้าไปอีกเจ้าตัวดี ฮะ เนี่ยค่ะแต่ละคนแต่ละคน เอ้า เปลี่ยนที่นอนแล้วเหรอลูกมานั่งข้างแม่ละเมื่อกี้แม่นั่งอยู่เผลอแป๊บเดียวเปลี่ยนมานอนตรงนี้ละลูกชายโอ้ยเนาะดุจริงๆอะดุจริงๆให้ดูใครทองมั่น ทองมั่นแกล้งสายน้ำ จะแกล้งน้องทำไมล่ะลูกทองมั่นเอ้ยแวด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 จังเลยนะเราเนี่ย ก็คือแค่ตบเฉยๆนะคะ ตบแล้วก็แกล้งกันแหย่กัน แล้วส่วนคู่นี้แม่กิ่งให้ดูเจ้าตัวดี ทองแท้ ทองหยิบเขานอนอยู่ในกรง เขามาจอบน้อง ถ้า วันดีคืนดีเขาก็จะกระโดดจึ๊กไปตบเขาในกรงนะคะ เป็นอะไรที่แสบมากๆนี่ เห็นจะๆเลยเขาไม่สนใจหรอกเขานอนหันหลังให้ นั่งหันหลังให้แต่เขาได้แต่นั่งตบ ดีนะพี่ทองแท้เขาอยู่นอนอยู่ชั้นบนไอพี่ทองหยิบนอนอยู่ชั้นบน พี่ทองแท้เขาก็เลยเนี่ยนั่งได้แต่นั่งจอบอยู่ข้างล่าง ถ้าเป็นเช้าๆจะเป็นอาการอย่างนี้กันค่ะเอาละเอาละเอาละอาจจะยื้อถึงไหมจะยื้อถึงไหมให้พ่อแม่เห็นเลยนะคะ เห็นพฤติกรรมของเขา แผลเก่ายังไม่หายดีจะสร้างแผลใหม่แล้วเหรอลูกฮะ ฮะ มันอะไรกันนักหนาเนี่ย แผลเก่าก็เพิ่งเริ่มหายนะคะ เนี่ย อ่ะผมไม่สนแม่พี่ทองแท้จะทำอะไรผมไม่สนผมจะนอนอย่างเดียว ทองหยิบบอกผมจะนอนเอกเขนกอย่างเดียว เนี่ยวันนี้มีทั้งความน่ารักความปั่นป่วนให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดู กับเด็กๆตระกูลทองบ้านเราในวันนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะเป็นอาการนี้กันค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆก็จะเงียบสงบ ก็จะต่างคนต่างนอนไม่ค่อยมีอะไร ถ้าเช้าๆเนี่ยก็ต้องแบบว่าโชว์ให้แม่เห็นก่อน ว่าผมแน่นะอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> เป็นไหมคะแมวบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างไหมอ่ะ เสียงข้างหลังอ่ะพาไปดู การ์ตูนดู อันนี้คือพี่ทองเอก กับทองอินนะคะ อันนี้คนละฟากฝั่ง นั่งเงาเงาใส่กัน สายฟ้าเป็นกรรมการเหรอลูกฮะ อ๋อสายฟ้าเดินหนีดีกว่าแม่ผมกลัว กลัวแต่ก็เก่งนะคะสายฟ้าเนี่ย ได้ยินเสียงแม่ ไหนเมื่อกี้ใครเกเรกับน้องลูกฮะ อ๋อทองเอกเกเรกับน้องใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย ใช่ไหมลูก อยู่ที่สวนหย่อมกันพอได้ยินเสียงแม่ก็พากันเดินทยอยมานะคะ จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง ต้องมาอยู่ใกล้ๆแม่เนี่ยให้แม่ ลูบตัวให้ไม่ต่างกับสตูลเลยนะคะ เป็นเหมือนกันหมด ไหนมามามาเดินมาอ่ะชองมาชองมาทองกวาวมา เมื่อกี้ทองพี่ทิวกับทองสุกมาแล้วทองกวาวมาชองมา ทองเอกมาแล้วใครอีกใครจะมาอีก อ่ะ แมวส้มรวมตัวกันอ้อนแม่อีกแล้ว ไปสวนหย่อมกันดีกว่านะ เคนตะอยู่ไหนเคนตะอยู่นี่นะครับ เคนตะอยู่มุมนี้ครับ กำไลทองอยู่ตรงนี้นะคะ แม่กำไลทองของเรา นอนอาบแดดอ่อนๆนะลูก วันนี้แดดอ่อนๆนะคะเพราะว่ามันเป็นท้องฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเนาะ มันก็เลยมีแดดอ่อนๆนำโชคก็อยู่ตรงนี้ครับ นำโชคของเรา หนุ่มน้อยพุงพุ้ยเนี่ย แม่กำไลทองวิเชียรมาศหนึ่งเดียวในบ้าน พี่ทิว พี่ทิวตามแม่ออกมาเหรอลูกพี่ทิวก็ตามแม่ออกมา แล้วก็ทองสุกด้วยนะคะนี่ตามอ้อนแม่ เมื่อวานนี้ แม่ไม่ได้เอาเข้าไปอีกโซนหนึ่งแล้วปล่อยพี่ซับออกมา โดนพี่ซับแกล้งอึลาดเลยนะคะ สาวน้อยของแม่เนี่ย ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นแม่ลูกเขาเหมือนเดิมค่ะ ข้างบนนี้มีใครแม่ลูเซียหลุย ละลิซ่าลักกี้อยู่บนคบนะคะ อาบแดดอ่อนๆกัน อาจจะลงเหรอลูกกำไลทองจะลงเหรอหืม อุ้ย จะลงแต่ถุงทองขวางทาง เสียงข้างในโอกเอกโอกเอกกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพากลับเข้าไปดูข้างในเนาะเดี๋ยวเจ้าตัวดีเจ้าตัวดี จอบวิ่งเล่นของเอก ไป เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ แล้วคู่นี้ทำอะไรกันเนี่ย ฮะ ค่อยๆย่องอะไรกัน อยู่ข้างบนกันเต็มเลยเมื่อกี้เสียงใครร้องลูก ฮะ เดี๋ยวเสียงดังครับทองแท่งครับ พี่ทองหยอด ข้างบนใคร เสียงอยู่ข้างบนนะคะ ตามหาดูสิ ขึ้นไปดูแล้วเป็นเหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรนะคะเป็นเสียงเขาร้องเฉยๆ เขายืนอยู่ริมหน้าต่างแล้วเขาก็ร้องเฉยๆนะคะ ความสุขของลูกๆบ้านนี้ อ่ะนี่มานอนมุมนี้แล้วใช่ไหม ฮะไม่ไปจอบน้องแล้วใช่ไหมเราอ่ะ ส่วนลูกสาวสตูลทองพูนง่วงเหรอครับลูก ฮะ ทองพูนง่วงเหรอครับ อาสตูล สตูลก็นอนรออยู่ตรงมุมนี้นะคะสตูลก็เริ่มตาปลือแล้วค่ะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ